อย่าเพิ่งกดปิดนะครับอย่าเพิ่งกดออกนะครับวิดีโอนี้นะครับสั้นๆยาวแค่ประมาณ2นาทีกว่าๆแค่นั้นเองนะครับคุณจะได้รู้ว่า7วันนี้นะครับผมทำรายได้ไปแล้วเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่กำลังมองหาช่องทางวิธีการเพิ่มรายได้ให้กับตัวเองอยู่นะครับผมขอบอกเลยนะครับว่าคุณมาถูกทางแล้วนะครับ ถ้าเกิดคุณนะครับทำงานประจำอยู่ แล้ววันที่15กลางเดือน เงินเดือนหมด เงินเดือนหมดคุณทำยังไงดีครับบางคนอาจจะยืมเพื่อน บางคนอาจจะขอพ่อขอแม่บางคนอาจจะ กดบัตรเครดิตมาใช้ถูกต้องไหมครับแต่วันนี้นะครับผมมีทางเลือกเป็นทางเลือกช้อยหนึ่งนะครับให้คุณเลือกเลยนะครับว่าวันนี้นะครับจะดีกว่าไหมถ้าเกิดคุณเพิ่มกระเป๋าตังค์อีกกระเป๋าหนึ่งให้กับคุณนะครับวันนี้นะครับมันก็จะเป็นรายได้เสริมอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่ผมกำลังจะนำเสนอต่อไปนี้นะครับ อันนี้นะครับผมก็จะขออนุญาตนะครับเข้าสู่เว็บไซต์การจ่ายผลตอบแทนของบริษัทจุดๆๆอุบไปก่อนนะครับแล้วก็ทุกท่านสังเกตตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าเว็บไซต์จริงๆเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นแม่กุญแจนะครับเวลาล็อกอินเข้ามานะครับก็เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองเนาะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นTMB นะครับ เป็นธนาคารนะครับก็จะมีแบบนี้เช่นเดียวกันเห็นไหมครับว่าบริษัทของ ที่ผมทำอยู่แล้วก็ทีมงานร่วมกับสร้างเนี่ย เห็นไหมครับก็จะเป็น ใช้เว็บไซต์ที่มีความปลอดภัยเช่นเดียวกันกับธนาคารนะครับอันนี้ก็จะเป็นเมนูต่างๆเลยนะครับเห็นไหมครับเว็บไซต์ของจริงเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายได้กันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเลยนะครับก็มาดูรายได้ตั้งแต่วันที่17นะครับวันที่17นะครับผมรับไปแล้ว 1,215 บาท.00 สตางค์นะครับตามมาด้วยวันที่18นะครับผมรับไปแล้ว 2,823.75 สตางค์นะครับแล้วก็วันที่19รับอีก 2,000 กว่าบาทวันที่20รับอีก 1,751.25 สตางค์นะครับแล้วก็วันที่22รับไปอีก 1,725 สตางค์แล้วก็วันที่23ที่ผมอัดวิดีโอนี้อยู่นะครับรายได้อาจจะ drop ลงมา 502.50 สตางค์ คุณเห็นไหมครับว่ารายได้ทั้งหมดนะครับทั้งหมดรวม7วันนะครับผมทำเงินไปแล้ว 11,898.75 สตางค์ คุณจะเห็นได้เลยนะครับว่ารายได้แค่7วันเองอันนี้ก็จะเป็นยอดเงินคงเหลือนะครับที่ผมยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ 10,708.05 สตางค์นะครับนี่คือรายได้ที่ยังไม่ใช้เลยนะครับ ผมมีแต่นะครับ แต่อย่าเพิ่งเชื่อผม ที่ผมพูดมาเมื่อสักครู่นี้ผมไม่ต้องการให้คุณเชื่อ ผมไม่ต้องการมาโม้ให้คุณแบบโม้หรือเปล่า ทำขึ้นมาแล้วโม้หรือเปล่าผมไม่ต้องการให้คุณเชื่อเลยครับแต่ผมอยากให้คุณลองพิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง วันนี้นะครับคุณลองตั้งคำถามของคุณเลยนะครับว่าปีใหม่แล้ว ชีวิตของคุณดีขึ้นหรือยัง หรือชีวิตของคุณเนี่ย ทำงานมาตั้งแต่เดือนมกราคมยันเดือนธันวาคม เก็บเงินได้กี่บาทแล้วหรือเก็บเงินไม่ได้เลยทำผ่านไปเดือนแล้วเดือนเล่าผ่านไปเดือนแล้วเดือนเล่า วันเวลาก็ล่วงเลยไปอายุของคุณก็มากขึ้น เงินก็ไม่มีให้เก็บ ฉะนั้นเนี่ยผมก็จะบอกเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเลยนะครับว่ามันเป็นกับเครื่องมือที่คุณใช้นะครับถ้าเกิดเครื่องมือที่คุณใช้มันไม่สามารถ สร้างรายได้ตามที่คุณต้องการได้เนี่ยผมแนะนำนะครับให้เปลี่ยนเครื่องมือหรือลองหาวิธีการเปลี่ยน หรือเขาเรียกว่ามองหาวิธีการทำงานใหม่ๆนั่นเองนะครับอันนี้ผมไม่ได้ให้คุณเชื่อนะครับปีใหม่แล้วนะครับก็ คุณลองกลับไปคิดทบทวนนะครับปีที่ผ่านมาว่าคุณได้ทำอะไรไปหรือยังเพราะปีใหม่คุณก็จะแก่อีก1ปีผมก็จะแก่อีก1ปีถูกต้องไหมครับฉะนั้นเนี่ยทุกคนจะมีความสุขได้ก็ต้องมีเงินก่อนนะครับ โอเคผมจะไม่โม้อะไรมากนะครับถ้าเกิดคุณสนใจที่อยากจะสร้างรายได้เสริม กับผมนะครับหรือกับคนที่ส่งวิดีโอนี้ให้กับคุณนะครับติดต่อเขาเลยนะครับบอกว่าต้องการดูข้อมูลหรือถ้าเกิดว่ามีเว็บไซต์คุณกรอกข้อมูลนะครับอาจจะเป็นด้านล่างด้านขวาหรือข้างใต้วิดีโอนี้มีลิงก์ให้คุณคลิกนะครับคุณคลิกไปเลยนะครับหรือว่า ใครที่เอาวิดีโอนี้นะครับไปโพสต์ใน Facebook นะครับคุณก็ลองสอบถามเขาดูนะครับเดี๋ยวเราไปพบกันในวิดีโอหน้าน่าจะเป็นหลังปีใหม่เดี๋ยวผมจะมารีวิวรายได้แบบจัดเต็มเลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ